ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนด้วยครับผม ตอนนี้นะครับ FC กำลังอยู่กับช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับผม วันนี้บูมน้อยมาซื้อ เนื้อวัวไปลาบนะครับ เรามากับน้องโอชานะครับผม ตอนนี้รอแม่หมวยนะครับ ไปซื้อของนะครับ ไปซื้อเนื้อ ซื้อผัก ซื้อผักขี้ริ้วพี่น้องครับมื้อนี้อยากกินลาบงัวไหมพี่น้อง วันนี้บูมน้อยจะเป็นคนที่มีลาบ น้องโอชากินลาบงัวบ่ กินบ่ <laughs> อันนี้โอชามาด้วยนะครับ โอชาเป็นคนที่ติดผ้าห่มไหมพี่น้องนี่ เฮ้ย เก๋าบ่ <laughs> เก๋าบ่ใส่หมวกเดี๋ยวใส่หมวก ใส่หมวก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้บูมน้อยก็ขายของปกตินะครับ ขายของปกติ <laughs> วันนี้สิลาบงัวพี่น้องครับผม สิลาบงัว ฉีลาบงัวกิน ถ้าไล่จากลูกพี่หมวยนะครับ โอชาก็จะเป็นคนที่3นะครับ ลินดาจะเป็นคนที่4นะครับ แต่ทุกคนนะครับเราก็ดูแลเขาให้เท่าๆกันนะครับ ช่วงนี้บูมน้อยไม่ค่อยมีเวลากับครอบครัวนะครับ ก็ทำงานหาเงินก่อนเนาะนะครับ แต่ว่าดีที่เรามีพ่อตาแม่ยายที่ดีนะครับผม ที่เอาลูกให้เรานะครับ เลี้ยงลูกดูแลให้เรา การที่เอาเด็กนี่ เหนื่อยเด้พี่น้อง เอาลูกเอาหลานนี่คือเมื่อยเด้ ขนาดบูมน้อยลองเอานะครับ วันสองวันนี่โอ้ยพี่น้อง เมื่อยเง่าไหม ต้องนอนนะครับ เวลาลูกงอแงตอนดึกๆนะครับ ก็ต้องตื่นนะครับ มาชงนมเนาะนะครับ เหนื่อยนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นบุญบูมน้อยอยู่นะครับ ที่มีพ่อตาแม่ยายที่ดูแลลูกให้นะครับ แล้วเขาทางท่านก็เข้าใจอยู่เนาะว่าเรากำลังหาเงินกันนะครับ หาเงินปั่นเงิน เราไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ การค้าขายเรามันจะได้อยู่ถึงจุดไหนพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอน เพราะว่าบูมน้อยเคยคิดว่า สิ่งนั้นที่เราทำเนี่ย มันแน่นอนแล้ว สุดท้ายมันก็ไม่แน่นอนนะครับ ก็เหมือนกับแต่ก่อนบูมน้อยคิดว่าพลิกผันจากร้านหมูกระทะนะครับ ไปขายของที่งานประจำปีต่างๆ เราก็คิดว่านี่แหละมันเป็นสิ่งที่แน่นอน สุดท้ายออกงานประจำปีปุ๊บนะครับ มันก็ติดโควิดนะครับ มันก็ไม่แน่นอนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมไม่เคยฟันธงว่าอะไรแน่นอนหรอก แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้มันแน่นอนนะครับ ก็คือรากฐานความมั่นคงของชีวิตนะครับ แน่นอนนะครับ มันต้องมีเงินแม่นบ่พี่น้อง อย่าคิดว่าเงินไม่สำคัญเด้อพี่น้องอีหลีทุกวันนี้เงิน เงินมันสามารถเปลี่ยนใจคนได้เลยนะ เงินมันสามารถเปลี่ยนใจคนได้มันสามารถซื้อใจคนได้จริงๆในตอนนี้ แล้วก็เหมือนกับข่าวที่มันออกมาเห็นบ่เหมือนกับข่าวกกอกนั่นแหละมันก็ซื้อใจคน แล้วทีนี้ ต่อไปมันก็ต้องใช้เงินมันป่ะพี่น้องครับผม นะไม่ว่าจะเป็น น้องโอชานะครับลินดาแล้วก็ เด็กๆนะครับทั้ง4คนนี่แหละทั้งหมดนี่แหละโตมาเขาก็ต้องใช้เงินนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะ ขายของได้ถึงจุดไหนประมาณนี้เนาะพี่น้อง โลกโซเชียลโลกออนไลน์มันไม่ได้อยู่กับเราเสมอไปมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป นะครับบูมน้อยก็ เขาเอิ้นว่ายังกัง ถึงเวลาของมันบูมน้อยก็คงจะต้องได้กลับมาเป็น บูมน้อยคนเดิม นะครับ อาจจะได้พลิกผันมาเป็นพ่อค้าขายยำเหมือนเดิมก็ได้ นะครับชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้น ในตอนนี้ที่เรามีกำลังหาในตอนนี้ที่ลูกค้าที่ FC สนับสนุนเรา เราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด นะครับแต่ก็หวังว่า FC ลูกค้า นะครับจะให้การสนับสนุนแบบนี้ตลอดไป ถามว่าบูมอยากกลับไปขายยำขายอะไรเหมือนเดิมไหมมันก็ไม่มีใครที่อยากจะกลับไปอยู่ในจุดนั้นหรอก ถ้ามีอาชีพที่ดีอยู่ตอนนี้นะครับก็คือขายเสื้อผ้าแล้วก็ขายของกินต่างๆขายออนไลน์เนาะบูมน้อยก็ต้องขอบพระคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับขอบคุณจากใจจริงเลย นะครับไม่มีลูกค้าก็ไม่มีวันนี้ ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่น นะครับบูมน้อยต้องบอกเลยนะครับว่าครอบครัวบูมน้อยอบอุ่นจริงๆนะครับ มีแต่ข่อยนี่แหละพี่น้อง กะโลกกะเลกอยู่นี่ <laughs> โอเคพี่น้องครับผมสบายดีครับผม สวัสดีครับ